ดุกดิกดิดุกดิก สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเรานะคะ เราอยู่ม.6 ค่ะม.6 แล้วนะคะ เราก็กินข้าวเช้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรอเข้าแถว อ๋อ Happy Birthday ค่ะ เจอกันในห้องนะเอาเข้าแถวกัน ตอนนี้เราเข้าแถวอยู่นะคะ ร้อนมาก อันนี้เราเปลี่ยนที่เข้าแถวนะคะ อยู่ม.6 แล้ว
มานะคะ
พิงกี้
เย้ม.6 แล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นห้องกัน เรากำลังจะขึ้นห้องกันนะคะ ห้องเราอยู่
น้อยอ่ะน้อยอ่ะ
ห้องเราอยู่ชั้น 5 นะคะ ห้องเพื่อนอยู่ชั้น ชั้น 5เหนื่อยมากค่ะ วันแรกก็ชั้น 5เลย ร้อนมาก อุ๊ย นี่ร้อนจนหน้าแดง
เฮ้ยมันร้อนไง ร้อนก็เลยหน้าแดง
แทน ปีนไป
สวัสดีจ้า
เราโฮมรูมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มารอเรียนคาบแรก ดาวสม เป็นเสื้อสีต่างกันมาก
พิงกี้
นีน่าค่ะ
เปรมค่ะ เปรม ไป
ไม่รู้ บรรยากาศห้องเรียนอุ้ยเพื่อนปักดาวอวดยัง ตอนม.5 เราก็อวด ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปห้องคาบที่3นะคะ เพราะว่า เมื่อกี้เราเอาของไปให้หลานรหัสมา แล้วเรารอนานมาก ตอนนี้เขาเข้าห้องไม่รู้ครูมาอย่างลุ้นลุ้น <gasps> เหนื่อย ตอนนี้นะคะ เรารอเข้าห้อง ตรงนี้เหรอ
ห้อง
เรียนคอม
ได้ยินมาห้องเคมี
คือตรงนี้แบบ คือแบบ <laughs> คือมันค่อนข้างติด คำนะคะ แต่ว่าครูไปไหนไม่รู้ นี่ <laughs> เสียงดังอ่ะ หู <laughs> อะไรคือกำลังเง้นเลย <laughs> เราจะไปสหกรณ์กันนะคะ กินอะไรคะ อ้าวทำไมมันโล่งอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยพิงกี้
มันมีนี่ด้วยซาลาเปา
ไม่มีอะไรแล้วอะขนมปังหมดแล้วอะ
อืมซาลาเปาจ้า
พักแล้วนะคะ พักแล้ว พักแล้ว
พักแล้วค่ะ
สวัสดีมากสวัสดี เอาใหม่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เดินไปใหม่เดินไปใหม่
วันนี้เราจะกิน โอ๊ย เราจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะหิว
มีอะไรเข้าตากูแน่ๆอ่ะ something stuck in my eye อ่ะ
ไหน มีอะไรอยู่ในตาไหมคะทุกคนช่วยกันดูหน่อย ไม่โฟกัสเลย ร้อนมากแล้วดู
แล้วเราก็กำลังอยู่ที่ร้านข้าวร้านเดิมนะคะ
คือแบบวันนี้หน้ามันอยู่มา
ปรก
หยี
ไหนนี่อะไรอ่ะ
ส่วนตัวใหญ่ของเราคือเอสเอ
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปขึ้นเรียนกันเนาะเดี๋ยวขอแวะเติมน้ำก่อน
เย้ยุ ตอนนี้อะไรนะมึงเรียนคุณลนปะ แต่เต็มเจียกมา ใครวะ ไม่รู้จักเลย เป็นใครเนี่ยจะมาสอนอ่ะ วิชาอะไรอ่ะมึง อังกฤษปะเห็นเป็นตัวอ มันถึงว่าออ่ะ อัง
น้ำเต็มแล้วน้ำเต็มน้ำเต็ม
อังคารนี่ ลงได้
หนึ่งสองสาม ดุกดิกดิดุกดิก แล้วมันจะมีกระจกอย่างเงี้ยทุกวอล์ก
บูเร่
สวยมาก คือที่ มอนาเมเปิล
ทันเมื่อกี้ไหมอ่ะ
เมเปิล เรียนคาบบ่ายกันนะคะ
ลงวันไหน นิ้วลงวันไหน
ลงปีหน้า ตัดเสร็จ
นะคะแล้วก็อาจจะมาแล้วไม่เจอแต่มาก่อนได้ไลน์บอกได้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรารับหน้าที่ต่อจาก จากนีน่านะคะเราอยากจะมารีวิว
แต่ตอนเย็นส่วนมากไม่ค่อยเจอแถวเดิมกลัวรถติด
คาบคณิตนะคะ
มากลับบ้านรถติดสาหัสกัน
นีน่ากำลังทำงานอยู่ นีน่าตั้งใจมากๆเลย
แต่เช้าครูมาเช้าก่อนพูดถึงโรงเรียนก่อน 10 โมง
นีน่าไม่ทำอย่างนี้
แล้วเดี๋ยว
ครูมาได้เลย
นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตกใจละสิ
ถามอะไรเพิ่มเติมไหม
มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไง
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิม สิ่งนี้กันนะคะ ไม่ให้กูจะนอน ถือหน่อยถือ
นี่ค่ะเต้าหู้นมสดนะคะ น้ำเงามือบังนะที่
จะชิมนมสด
นีน่ากำลังตั้งใจเรียนค่ะ
ครั้งเดียวไม่ใช่ อยากกินวุ้นนะอยากกินวุ้นอ่ะ
กินดีกินเลย
เดี๋ยวแนวทางเก็บคะแนนครูบอกคราวหน้าแล้วกันนะคะเดี๋ยวครูไปให้มันมาอยู่หน้าเดียวกันก่อนมันมีสองรหัสวิชา
อืม มีกลิ่นหอม
ไปเลย
มีกลิ่นหอมมะพร้าวที่ลงตัวที่สุด
เฮ้ยอันนี้เสียงสวย
ตอนนี้เนี่ยเราเรียนกับครูสองรหัสวิชานะคะเพราะนั้นเนี่ยชีวิตของนักเรียนอยู่ในกำมือครู200คะแนนนะคะครูไม่ได้ขู่นะคะไม่ใช่หยอกหยอก
ที่อยู่กับหน้า
อร่อย
แต่ว่ากลิ่นมันหอมมาก
สองรหัส200 คะแนนนะคะ
หอม
พี่บอยบอกอร่อย
ค่ะ
นักรีวิวมากนักรีวิวสุดๆ
ไม่มี
แจ่มว้าว
เลิศ
อร่อย
นี่นะคะ
โมนากินปะ
เป็นยังไงคะพรีเซนเตอร์สหกรณ์คนต่อไป
แล้วคนแรกมีแล้วเหรอ
นี่
โอ้โห
ไหนไหนถือผลิตภัณฑ์
<laughs>
เฮ้ยพิงกี้กินอะไรอ่ะ เงียบเชียว
พิงกี้ไม่แบ่งปันหรือยังไงไม่รี
กินบราวนี่หน้านิ่ม
อะไรช็อกหน้านิ่ม
อร่อยปะ
หน้านิ่ม
รีวิวรีวิว
พิงกี้เรียกช็อกหน้านิ่มหรือเค้กหน้านิ่ม
เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
ปลายกินด้วยเหรอ
เค้กช็อกโกแลตนิ่ม
หายกันเหรอ ถอดรีเทนเนอร์แล้วเหรอ
กูยังไม่ได้ใส่เลย
อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนเดามาว่าเราใส่รีเทนเนอร์สีอะไร
สีเนี้ยแหละ
นี่น่าจะเอาไปลงยูทูบ
อุ้ย
ฟ้า
จะได้เป็นดาราแล้ว GMM ถ้ามาเห็นติดต่อได้นะคะ เราพร้อมเล่นหมด เออไม่เป็นไร เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ได้ค่ะ IG 14 May QIRL นะคะ ติดต่อได้เลยงานว่างมากพร้อมเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเพราะว่า มหาลัยน่าจะไม่ติดต้องรีบหาเงินก่อน ติดต่อได้ค่ะ มหาลัยจะไม่ติด
อะไรนะ คืออะไรอ่ะ
หมุดก็หมุน หรือว่าแอนถ่ายตั้งนาน
ฟังพิงกี้ตัดพอ เราจะไปเรียนอุ้ยกลับมาแล้วตุ๊กตาตุ๊กตากลับมาแล้ว นี่ เหรอ เราจะไป337เดี๋ยวใส่ให้ ทำอะไรอยู่ข้างบน นี่คือสภาพพวกเรานะคะ เพื่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วก็บอกมันแบกอะไรมา คือมันหนักมากคือแบบ แล้วเฟรมว่าเรากระเป๋าหนักนะ ของเราเบากว่าเฟรมอีก เพื่อนมาช่วยถือ ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรนั่งได้นั่งได้
ลองได้ด้วยนีน่าดู มันต้องยกขึ้นก่อนแบบนี้แล้วก่อนแล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็เวลา
พิงกี้อ่ะเอาดิ
เก็บก็ต้องยกขึ้นนะคะ แล้วก็ดันเข้ามา แล้วก็
ดีนั่งได้
ขาไม่หักแต่
ไม่แน่ใจนั่งลงไปแล้วหงายหลังเลย เย้ เพื่อนกระเป๋ามึงหนักมาก คือมันว่าเราว่ากระเป๋าหนัก แต่กระเป๋ามันหนักกว่าเราอีก คือแบบ
ของกูดิ
ทั้งคู่อะ ได้เท่าไหร่เปม
ไม่สาม
3 เต็ม 10ได้เท่าไหร่บ้าง
ฟินมาก
ฉันได้2
ขิง
พิงกี้ทำอยู่พิงกี้ทำ ไม่เปมได้เยอะสุด พิงกี้ตั้งใจ
ก่อน
ฟังแล้วอุ้ยดูมา
หนึ่ง สอง
อุ้ย สอง
ทำไม
พิงกี้
เฮ้ยทฤษฎีถูก
ตั้งใจอ่านแล้วถูกข้อที่เดานะ
อุ้ยอันนี้ถูก
ว้าวเก่งมากเก่งมากเยี่ยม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  C R A N D ไม่มีคนละ ไปกันเลย ฝนตกนะคะทุกคน เห็นไหมอ่ะไม่รู้ ไปเข้าห้องน้ำ นะคะ ฝนตก ฝนตก เอามาที่กระจกต่อนะคะ ไปเรียนกันเลยเข้าสุดท้ายแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีอีกแล้วคือตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วนะคะคาบ9เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ลงมาข้างล่างแล้วนะคะแสงสวยมาก ก็คือเพื่อนเรานั่งอยู่ที่โต๊ะรอเราเลิกคาบ9นะคะทุกคนเลิกคาบ7หมดเลยอุ้ยกัน อุ้ยเปียกอะ
กินนายอะไรวอล์กเหรอ
ใช่วะวะ
ทำไมนายมาไปแล้ว
โอ๊ยไปแล้วสตาซี่
สตูซี่ แต่เราไปบอยทุกคน
บ๊ายบายกันอะทำอะไรกันอะ ดูดิ ทำตัวแปลกๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายพิงกี้ ทำอะไรกันเหรอ
แพ้ของกันปะหนึ่งสองสามแพ้
ว้าวตกใจจังเลย อะไร
พ่อมึงตลกอ่ะ
อย่าบังเพื่อน โอเคเดินไปจะไปไหนคะแนะนำ
มาค่ะทุกคนตามเรามา มึงเรียนทำอะไร
ไปกันเพื่อนๆ กินอะไรอ่ะ อร่อยปะ อร่อยปะ
กูซื้อทิชชู่มาวันเดียวไหม จับดิไอ้เหี้ย ใช้เหี้ยอะไรกันนักหนาวะ บอกว่ายืมเดี๋ยวเอามา เช็ดเหี้ยอะไรกันนักหนาไปค่ะ ไปลูก เลย
เอ้าเก่าหะ
ชน
ชนว่าชนว่า ห้องน้ำประจำนะคะ เฮ้ยอันนี้เพิ่งมาตั้งแต่เปิดเทอมเพิ่งมาครั้งแรก เปิดเทอมของ อวด
ตอนมึงเรียนอยู่
อวดก็เลิกคาบ7นี่เลิกคาบ7มันสนุกไหมล่ะคนเลิกคาบ9ไม่สนุกด้วย
สนุกสิคะถ้าไม่สนุกจะเลิกเหรอ ว้าวสวัสดี
เตรียมพร้อมก่อนถ่ายรูปที่ประจำนะคะ เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โต๊ะคือแบบถ่ายรูปนานจนเหงื่อออกดูเหงื่อดิ
เยโด โคตรเท่เลยวะเพื่อน
เดี๋ยวแปะรูปให้ดู1 2 1 2
ไม่ได้คนดูโอเครูปนี้คนดูโอเครูปนี้
โอเคแปะไม่รู้จะได้แปะไหมแปะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:20 ดูทุกคนหันเราจะหมุนนะหมุนเล่าโรงเรียนว่าไม่ค่อยคนอยู่น้อย เออดีดี ทุกคนดูสิมันไม่มีคนแล้ว
คนอยู่ข้างหลังกล้องค่ะ
ก็คือตอนเนี้ยเหลือเรานั่งอยู่โต๊ะเดียว แล้วเราก็จะกลับแล้วค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ฟังกูดิ กูสาวบอกแล้วมึงไม่ฟังเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนกันเลย บ๊ายบาย
ไปกันค่ะทุกคน <laughs> เรามากินข้าวกันร้านแถวโรงเรียนนะคะชอนมันเย้ มันพลิกกล้องขึ้นไม่ได้ นี่อุ้ยหอมมากหอมมาก นี่กินข้าวก่อนกลับบ้านนะคะ ลุย
เย้ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ
เย
กำลังไปแจ็คมิน
้ ใช่อิ่มมากทุกคน
พี่เชื่อมาดูที่ท้องของผม
ใช่ เราจะไปนอนที่จัสมินกันนะคะ ทุกคนคะ เราอยู่ที่แจสมินนะคะ เรามาเจอป้าชิว <laughs> นอนกันนะคะ แอร์เย็นๆ เมื่อวานเราลืมปิดคลิปนะคะ เราก็จะมาปิดตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย